อ้าวคุณสิงห์เป็นไรเลยครับ อ้าว คุณเกษตรลองทำมาพอดี อ๋อพอดีผมกรีดยางแล้ว ขี้เส้นมันดีดน้ำยางใส่หน้านะครับคุณเกษตร คือไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ถึงจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ คุณเกษตรลองทำพอจะมีเทคนิคดีๆแนะนำบ้างไหมครับ อ๋อ เทคนิคดีๆเหรอครับมีสิครับคุณสิงห์ ก็คือตอนนี้คุณสิงห์คุณกรีดยางโดยที่ไม่ได้ลอกขี้เส้นใช่ไหมครับ นี่แหละครับ ปัญหาที่ไม่ได้ลอกขี้เส้นนะครับคุณสิงห์จำไว้นะครับ คือ ถ้าเรากรีดไปแล้ว เส้นยางที่มัน เราไม่ได้ลอกออกนะครับ แล้วเราตัดไม่ทันนะครับน้ำยางมันไหลมาถึงมันก็จะดีดหน้าเรานะครับ ดีดน้ำยางใส่หน้าเราผมมีเทคนิคดีๆจะบอกให้จะแนะนำให้คุณสิงห์นะครับให้คุณสิงห์เอาไปปฏิบัติใช้นะครับ เทคนิคที่ว่าก็คือนะครับคุณสิงห์ครับ เวลาคุณสิงห์ถ้าไม่ลอกขี้เส้นนะครับ คุณสิงห์ต้องจิก จิกขี้เส้นให้ขาดในตอนในช่วงที่เรากรีดมาถึง ช่วงสุดท้ายนะครับคุณสิงห์ครับ คือเรากรีดนะครับ นะครับ แล้วก็จิกให้ขาดแบบนี้นะครับ ในกรณีที่เราเร่งรีบนะครับ เราไม่ได้ลอกขี้เส้น แล้ว เวลาเรากรีดมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ส่วนมากก็จะนิยม ดึงขี้เส้นออกมาแล้วก็ตัดนะครับใช้มีดกรีดยางตัด บางทีน้ำยางที่เรากรีดมันไหลดีไหลเร็ว มันจะมาถึงตรงนี้ ก่อนที่เราจะตัด ทันนะครับ มันก็มีโอกาสที่ขี้เส้นตรงนี้มันจะดีดไปโดนน้ำยางแล้วก็จะดีดมาใส่หน้าเรานะครับ แต่ เหตุการณ์แบบนั้นจะไม่เกิดขึ้นครับ ถ้า คุณสิงห์ หรือพี่น้องทุกท่านนะครับ จิก ขี้เส้นให้ขาด นะครับ ก็คือ เวลาวิธีจิกก็คือ เรากระตุกมีดย้ำๆสักครั้งสองครั้งนะครับ ให้คมมีดของเรา บาด หรือตัดที่เส้นนะครับแล้วก็ ค่อยสะกิดออกมานะครับ อ๋อถ้ามีเทคนิคดีๆแบบนี้ต่อไปผมคงจะไม่ต้องเจอกับปัญหาน้ำยางดีดใส่หน้าอีกแล้วนะครับ สุดยอดมากครับคุณเกษตรลองทำครับสุดยอดครับ ครับคุณสิงห์ครับนี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ ผมแนะนำ ให้คุณสิงห์ได้ปฏิบัติและก็เกษตรกรชาวสวนยาง มือใหม่ทุกท่านนะครับ ได้นำไปปฏิบัติ และหวังว่า คลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกท่านนะครับผม ถ้ามีปัญหาอะไร อย่าลืมนะครับ ปรึกษากันได้เกษตรลองทำยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ